ข้อที่ห้าครับ สสวทเช่นเดิม ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่มีฝาปิด กว้าง สี่สิบ ยาว หกสิบ แล้วก็สูง สามสิบ ฮะ วาดรูปขึ้นมาก่อน ก็ไม่ต้องใหญ่มากครับ แบบประมาณคร่าวๆ ฟึบ อืม อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือถังน้ำ แม่มันจะสูงไปนะเนี่ยครูว่า เดี๋ยวขอ resize ลงมาได้ไหมอ่ะช่างมันช่างมันอ่ะ เดี๋ยว resize ลงมาได้เปล่านี่ อ่ะ โอเค ก็กว้างยาวสูงเขาให้มา ยาว หกสิบ สูง สามสิบ กว้าง สี่สิบ แบบนี้ เสร็จแล้วเขาบอกว่าใส่น้ำไว้เต็มถังเลย หลังจากนั้น เอียงถังครับ เอียงถัง ชึบ อ่ะ เดี๋ยวเอียงให้ดู เอียงถังแบบนี้ อืม เดี๋ยวครูลากเส้นที่พื้นไว้ก่อน แล้วเราก็จะทำการเอียง ชึบ อืม มา ชึบ โอ้ เดี๋ยว หมุนแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเอียงถังเนี่ย ให้ครับ มันทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวราบ เอียงมาอย่างนี้ เนื่องจากว่าน้ำมันมีอยู่เต็มถัง มุมนี้คือ สี่สิบห้า แล้วก็อันนี้คือเป็นความสูง อืม ความสูงแบบนี้ เนื่องจากว่าเส้นสีฟ้าครับ กับไอ้มุม สี่สิบห้า เนี่ย ครูลากเส้นตรงนี้มา มันจะอยู่ที่จุดยอดของ ของอะไรนะครับ ของ ของ อ่า ของถังน้ำรูปนี้ ถ้าลากมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ลากมามันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งสองเส้นเนี่ยครับ สีน้ำเงินกับสีแดงมันจะขนานกัน เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเป็น สี่สิบห้า ด้วย มุมนี้ สี่สิบห้า ด้วย พอรู้ว่าตรงนี้เป็น สี่สิบห้า ตรงนี้มันก็คือจะเป็นความสูง ความสูง ความสูงของถังถูกไหมครับ คือเส้นทึบตรงนี้แหละ อันเดียวกัน มันก็คือจะเป็น สามสิบ ถ้ามุมภายในเป็น สี่สิบห้า องศาครับ ด้านประกอบมุมฉากมันจะยาวเท่ากัน อันนี้ก็จะยาว สามสิบ ด้วย ถูกไหม หลังจากนั้นครับ เขาถามว่าจะมีน้ำเหลืออยู่เท่าไหร่ น้ำก็คือน้ำจะเหลืออยู่ข้างในตรงนี้ ที่เหลือมันหกออกไปหมดครับ คราวนี้เนี่ยพอเราวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้ เราจะรู้ทันทีครับว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นปริซึม ปริซึมก็คือเป็นปริซึมฐาน สามเหลี่ยมมุมฉาก จะเป็นอย่างนี้ครับ นะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้เลย อืม อันนี้ครูครูอ่า ใส่สีเข้าให้สีนี้แล้วกัน พวกเนี้ย มันก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ข้างบน ซึ่งเวลาเราพลิกตั้งขึ้นไปเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะกลายเป็นความกว้างครับ ไอ้เส้นเนี้ย อืม รูปมันไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ อันนี้มันจะกลายเป็นความกว้างนี่ คือเส้นนี้แหละ ตั้งขึ้นไป นะ ตั้งขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ให้สีลักษณะที่มันเหมือนกัน ตรงนี้คือความกว้าง กว้างมันกว้าง สี่สิบ เราก็สามารถที่จะหา เขาบอกว่าจะมีน้ำเหลือในถังคิดเป็นปริมาตรเท่าไหร่ ก็คือปริมาตรน้ำ เท่ากับปริมาตรของปริซึม ปริมาตรของปริซึมก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง เนื่องจากว่าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่คือฐาน เราก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน สูงก็คือ สามสิบ ส่วนความสูงของปริซึมก็จะกลายเป็น สี่สิบ ตามรูปเลย ไปตัดนะ สาม สาม เป็น เก้า ไปคูณกับ ยี่สิบ สอง เก้า สิบแปด เพราะฉะนั้นครับ ปริมาตรของน้ำที่เหลืออยู่ ก็คือจะเหลืออยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ถือว่าออกได้ดีนะฮะ ข้อนี้ถือว่าออกได้ดีเลย นะ ถือว่าออกได้ดีเลย ไปดูกันต่อข้อต่อไปครับ